โอ้ย ไม่กินได้เลยนะ ต้องไปล้างก่อนนะ ล้างอีก38น้ำนู่นน่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เป็นความลำบากเนาะ
หอยทิ่มตูด เอ้า
มันจะเหลืออะไรทั้งเรื่องกันเลยทีเดียวจ้ะ จะไปไหนเลย แบบนี้ดูยากนิดนึง อันนี้มีหอยกี่ตัว
ตัวเดียว สองตัว
หนึ่งตัว หนึ่งตัวน้อยกับหนึ่งตัวใหญ่ แต่ว่ามองเหมือนใหญ่นะ แต่จริงๆน้องตัวน้อยหนึ่งอ่ะ ก็ไม่น้อยนะ ได้อยู่ แบบ
แป๊บนะ
ตกไปกี่ตัวเมื่อกี้
จะขยับ
อะไร
ขยับมาฝั่งนี้ไง มันบาดตูด
มึงบอกให้ใส่กางเกงยีน เนี่ยก็เนี่ยหอยทั้งนั้นแหละ แต่ว่าเราก็เลือกเอาที่แบบ ตัวใหญ่ๆ มองแล้วว่าน้องจะมีเนื้อเยอะ มันกอดกัน ถ้าอย่างนี้ก็คือเนื้อมีแต่ยังไม่เยอะเท่าไหร่ อันนี้คือปาก อันนี้คือตูดเนี่ย นี่คือตูดเขาเนี่ย ถ้าแบบนี้คือปากเขา แบบนี้คือวงรอบปากเนี่ย ก้นเขาจะอยู่ตรงนี้ นี่ก็คือวงรอบปาก นี่คือก้น นะ ก้นมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะเป็น เพราะว่ารูปทรงที่เขากอดกันอ่ะ มันไม่นั่นต้องดูตูด ตูดเขาจะเป็นแบบ บอกว่าถูกไหม เนี่ย นี่คือปาก นี่คือตูด นี่ก็ปาก นี่ปากเนี่ย อันนี้ก็ตูด
ก็จะเห็นหน่อยหนึ่งนะเพราะว่าจะมาแช่รองเท้า
มีความอ่อนล้าอ่อนแรงนั่งชมหวักชมวิวกันไปก่อน นั่นเรือเรือเรือ เรือขับมาแล้ว ตัดเลย ฉันจะเดินทางไปตรงนั้นของฉันแล้ว เธอก็หยุดขึ้นข้างบนลองดูไป มันหอยทั้งนั้นแหละแต่ตัวมันเล็ก เราก็ต้องไปเฟ้นหาตัวที่มันจัมโบ้จัมโบ้
อุ้ย
แล้วมันก็จะได้เยอะหน่อย
วันนั้นไม่ได้ลงมาตรงนี้แม่ไม่ให้ลง
หอยที่เกาะ อยู่กับหินกับหอยที่เขาใช้ชีวิตอยู่กับตามพื้นโคลนที่เป็นตัวเดียวๆก็คือกันน่ะละ ก็คือหอยคือกัน ตัดออกก่อนลบก่อน พูดระยอง
ระยอง
เดี๋ยวจะพูดระยองให้ฟังว้าว Amazing แม่ก็ไม่ได้เก่งนะอุ้ย จะเขิน เจอแบบนี้แบบ แฮปปี้มาก
เมื่อวานน่ะแม่ขี่รถแล้วมันเละ
ฮะ
ที่มันกระเด้งกระเด้งอ่ะ
ไม่เละหรอกมันอยู่ในน้ำอันเนี้ยเละมาก
เดี๋ยว
ตอกแรงน้องก็จะเละหน่อย
ไอ้นี่มันคืออะไรนะเมื่อวานแม่บอกเฮ้ย
สิว
สิว สิว
บางคนเขาก็จะมีแบบเป็นเหล็ก เหมือนสกุลไลปากแบนยาวๆอ่ะแค่นั้นก็พอ แต่แม่ไม่ถนัดไงแม่ก็เลยใช้อันนี้ แต่หนักเด้ ถ้าถนัดแบบนั้นมันจะง่ายกว่า แต่บ้านไม่มี ก็เลยใช้เท่าที่มี ดูตัวนี้แล้ว ตัวนี้คือแบบ บิ๊กไซส์ อันนี้คือเอ็นเขา เราก็ต้องกรีด แล้วน้องก็จะออกมาง่าย เป็นตัวสวย นี่คือก้น นี่คือมุมรอบปาก แต่ละตัวรูปทรงไม่เหมือนกัน ต้องใช้วิธีสังเกต
เก็บแขนก่อน
บางทีเราก็ต่อยที่ปากได้ บางตัวเราก็ต้องต่อยที่ก้นเขา แล้วแต่มุมที่เขาอยู่ ขนนี้สวยแฮะ อันนี้ที่ติดไปเดี๋ยวต้องไปล้างทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งก่อนจะรับประทานนะคะ มันก็จะมีเศษ กระดองเขา เปลือกเขา นี่ก็ถือว่าสวยอยู่ ถุงมือเลอะหน่อยนะ เพราะมันไม่ได้กินเลยนะ มันต้องไปล้างก่อนนะทุกคน
เป็นการถือกล้องที่ไม่โคตรเรียบโคตรไม่เรียบร้อยอะ
ถือว่าใหญ่
ซูมซูมซูม
อันนี้คือไซส์พิเศษแล้วนะ เพราะโดยปกติจะไม่ใหญ่ขนาดนี้ มันจะมีแต่ไซส์เล็กๆ แล้วน้องโตไม่ทัน อันตัวใหญ่ๆ มันก็จะอยู่ข้างในนู้น ซึ่งเราเข้าไปเอาน้องไม่ได้ เราก็หาอันที่มันง่ายต่อเรา เบบีตัวน้อย เนื้อสีนี้อร่อยไหม อร่อยเหรอ ไม่ว่าอร่อย บางทีตัวเล็กแต่อ้วน เราก็สอยน้อง กล้องแกอะ เวลาแกจับแกก็จะกระดุกกระดิกทำไมเหลือเกิน เวียนหัว นิ่งๆหน่อย อัตโนมือเราไม่อัตโนมัติ เราต้องมีสติกับมัน สมาธิ อันนี้ตัวใหญ่นะ แต่ว่าตัวเล็กคือเนื้อน้องน้อย นี่คือรอบปากน้อง ตูดน้องอยู่นี่ บางทีน้องก็ไม่ได้จะอยู่แบบตัวเดียวนะ น้องจะมีแบบ เบบีทับอยู่อีกทีนึง ใช่ไหมนะ เยว โอ้ ว้าว โอ้ เละเทะ ที่ก็จะออกมาสภาพนี้แหละทุกคน เจียวคงเจียวไข่อะไรก็ว่าไป นี่ก็เหมือนกัน นี่เบบีหนึ่งนี่ตัวนี้แม่อะไรกับตัวนี้ตัวนี้ตัวเล็กเกิน นี่ปล่อยเขาไปเราคงไม่ตายนะเดี๋ยวน้ำขึ้นมาน้องก็จะโตของน้องไปได้อีก โอ้ยโย นี่แบบนี้คือยังไม่ตายนะเขายังมีชีวิตอยู่ ก็ปล่อยตุ้มลงไปน้องก็ใช้ชีวิตของน้อง มันเริ่มเหลือแต่ตัวยากๆแล้วอะ นี่แพ็คคู่ 1 2นี่คือรอบวงนี่คือก้นนี่คือรอบปาก นี่คือปากนี่คือก้น มันกัด งัดน้องเลย เจาะเข้าไป ส่วนมากแม่จะเจอแต่ไซส์นี้นะ ไซส์ใหญ่ๆแบบเมื่อกี้มัน นานๆเจอสักทีนึง แม่ดูไม่เป็นก็ไม่รู้กัน โอ้นะข้างในนู้นใหญ่มากเลยเข้าไม่รอด แล้วแต่ถนัดนะบางคนเขาก็ไม่ได้ใช้มีดนะเขาก็มีตัวเคาะตัวต่อยแล้วก็ตัวขูดในตัวเดียวกัน แต่แม่มีแบบนี้ โอ้ย นี่คือรอบปาก นี่คือตูดน้อง ขูดเอง
มันแหวนแหวน แหวน แหวนแหวน
ได้ถ่ายนกข้างล่าง ไม่ถ่ายแล้ว
เอาแบบ ไปแล้วอ่ะ วันนี้หนูเจอนกตัวนั้นแล้วที่อยู่ตรงศาลเจ้าอ่ะ แต่มันไม่ได้อยู่ตรงกิ่งไม้นะมันบินโฉบมาเฉยๆ โอ
ที่หายไปเพราะว่าเขามาฉีดยาวันนั้นหรือเปล่า
้
เขาฉีดยาบำรุงต้นนี่นั่นน่ะ
อ๋อ
ร้านข้าวตรงนี้เปิดปะล่ะ
ไม่รู้เขาเปิดกี่โมงอะ แต่ตอนมาภาพมันปิดอยู่นะ
เขาหยุด เขาหยุดไปตรงนี้ แต่วันนี้เราห่อข้าวมาเรารอดเลย
เดี๋ยวนะ โอ้ย
ทำดีๆมันร่วงลงมา
อุ๊ยอุ๊ย
ไม่ขาด
อุ๊ย ไม่ขาดหรอก
ขาดตั้งแต่แกตดเมื่อกี้แล้วล่ะ มันเป็นตัวเล็ก เดี๋ยวน้องก็เอาน้องไป
วันไหนแม่ไปหาหอยนี้กันไหม
โอ้ยไม่ได้ละ น้ำขึ้นแล้วนี่ กล้าไหมเนี่ย โอ้ยไปแล้วไอ้ยา
มีปูด้วยตัวนิดนึง
มันจะมี นุจรีอ่ะไม่ใช่อะไรนะ
เห็นปะ สองตัว
น้องวรนุช ตะกั่ว
ตะกั่ว
เขามีใช้ชีวิตอยู่ในนี้ก็มี ถ้ามาคนเดียว
เจอมาแห่จ้าอีหวัดดี
ก็ ระวังด้วย ทีน้องก็จะเดินออกมาสวัสดีจ้า ได้เยอะไหมจ้าวันนี้ นี่ แบบนี้คือแบบ สุด
อร่อย
นี่คือ signature ของหอยนางรม ถ้าต่อยแบบแม่ก็แช่น้ำไว้ น้องจะได้ ไม่ จะได้สด ไม่แช่น้องจะแห้ง แล้วมาเก็บอะไร
ไม้
ฮะ
เศษไม้
นั่นตัวใหญ่มาก จะลองเข้าไปดูว่าจะไปถึงไหม โอ้ย ทุกคน
ออกไป
หินมันลื่นนะแล้วก็ เนี่ยเขาคมมาก ต้องใส่เสื้อผ้าที่
แบบนี้ แบบนี้เลย
รัดกุมหน่อยเพราะว่า ค่อนข้างอันตราย นี่ทุกคนเห็นไหมนี่
ข้างในมืดมากเลย
พยายามแล้ว น้องก็ยังไม่ยอมเรา
ปรับแสง ปรับไม่ได้ปะ
นี่หนึ่งตัว โอ้ยไปนู่นเลยทีนี้ เนี่ยมันจะอยู่แค่ไซส์นี้แหละ ไซส์ใหญ่ๆนานๆจะเจอสักทีนานๆจะเอาเขาได้อะ จะมาต่อยเอาทั้งหินทั้งลูกไปก็ไม่
อ้าว รถกระบะไปแล้ว
ได้ กระบะที่ไหน
ก็มีฝั่งนู้นก็มาตกปลามั้ง เขาทำใหม่เหรอรถกระบะขึ้นได้อะ
ทำไม ก็ใช่ก็ยังงงอยู่ อันนี้คือต่อยออกมาที่แบบยังไม่ได้แกะ ต้องมานั่งแกะอีกทีหนึ่ง ถ้าต่อยแล้วเป็นแบบนี้ก็จะ แกะน้องไปเลย แบบนี้เราถ้าเราจะแกะเลยก็ได้ถ้าเราขี้เกียจ เราก็โยนลงกระป๋องไป แกะที่บ้าน มาดูตัวนี้กันว่าตัวนี้ใหญ่ไหม ว้าว จะได้นะทุกคน เพราะบางทีฝาใหญ่อะแต่เนื้อน้อยก็เยอะ นี่ถ้าแบบนี้ก็น่าจะมีเนื้ออยู่ อย่างนี้ ถือว่าโอเค แม่จะลองตัวนี้อีกตัวนึง พื้นที่มันแคบอะมันก็เลย ขาฉัน นี่ อันนี้หอยน้อย เหมือนหอยจุ๊บเรา กินได้ป่ะไม่รู้ ตัวเล็กเกิน ตัวก่อนนะ แล้วก็สานตรงเอ็นเขา ก็จะได้ลองมาแบบนี้ ถ้าใครอยากทานสดๆก็ต้องพกน้ำมาด้วย เพราะบางทีตอนต่อย แต่ถ้าคนที่เขาเก่งจริงๆเขาก็จะไม่ได้ทำแบบน้องเลอะเหมือนแม่ ก็จะสะอาดเลย พร้อมรับทาน อันนี้กรีดฝาแบบเปิด แล้วก็กรีดน้อง
เดี๋ยวนะ
ก็ทำเหมือนกันแหละ ก็ตัดเอ็นน้อง มันก็จะหลุดออกมาเหมือนเป็นชิ้น จริงๆก็จะอยู่ประมาณไซส์เนี้ย ไซส์ตัวใหญ่ๆก็
มันโอ้โห นั่นมันคือเรือเร็วเหรอใช่ป่ะ
ก็พวกพี่ที่เขาออกทะเลไง ชมรมอันนั้นของเขาน่ะ
อ๋อชมรมเรือเร็วอะนะ
เขาออกไปตกปลาวันหยุด เนี่ยก็ถ่ายได้
เขาไม่เห็นหน้าหรอก
ไม่เห็นเรือเห็นสัญลักษณ์พี่เขาล่ะ
แล้วถ้าเราบายบายเขาเขาจะบายบายเราไหม
อ๋อ คุณจะไปบ๊ายบายเขาทำไมล่ะ พูดว่า FC เหรอ กี่ลำ
ลำเดียว โอ้ยตัวเล็ก
อันนี้ไม่ค่อยมันเท่าไหร่ แม่จะชอบแบบถ้ามันมันอะตัวน้องจะเหลืองเหลืองเหมือนตัวน้อยๆเมื่อกี้
ตอนเย็นเขาก็มาตกปลากัน
มันไปไม่ถึงแล้วอะนู่นน่ะตัวใหญ่ใหญ่ อู้นั่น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  นี่ฝาใหญ่นี่ก็ใหญ่ มันไปไม่ได้อะ พอเข้าไปก็จะติดแล้วก็ออกไม่รอดเนี่ยหอยทั้งนั้นเลยมันก็ห้อยห้อยหอย มันก็หอยนะ นี่ก็มีเนื้ออยู่นะแต่ว่าฝาเล็ก พอยังอ่ะ พอยัง
อุ้ยปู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  ไหน โอ้เรือเรือเรือน้ำซัดเต็มเลยนะ มันแบบ
หนึ่งสองสาม ตามตามตาม เจ็บ เอ๊ะ น้ำขึ้นแล้ว มันก็ทานกับการ หาน้องหอยนี่
9:28
โอ้มาวันนี้ขึ้นเร็วเมื่อวาน10
9:30
โมง วันนี้น้ำขึ้นเร็วจังเลย น้ำเริ่มขึ้นแล้ว ไม่ได้แล้ว มันมีแต่ฝาเล็กๆ
อ๋อ เอา
กูจะปีนป่าย adventure ไปทางสาย นี่
โอ้อึ๊บ
ลงน้ำอีกแล้ว น้ำขึ้นเร็วจริง
ไม่ได้ลงไปได้ไหม โอ้
นี่ฟูจุดฟูจุดเอาตะป่อนมาดิ
อื้อหือ
จำ ที่น้ำเป็นสีนี้มาจากน้องหอยนะไม่ได้เป็นเพราะว่า แม่น้ำในนี้นะตอนมาน้ำใสอะ มันเป็น ไขมันที่ออกมาจากตัวน้อง
โอ้มือถือตกมากเลยค่ะ
มันคือดีอะตัวนี้
มันซุ่มซ่ามอยู่
เนี่ย จะไปแบบสปีดแล้วนะเพราะว่าน้ำมันขึ้นแล้ว โอ้ยได้ ตัวนี้ตัวใหญ่แต่เล็ก เพราะว่ามันเป็นการตกที่โคตรจะลำบาก อันนี้ตัวเล็กนะแต่เนื้อเยอะ ปะ เฮ้ย
มีดหัก
แข็งมาก ว้าว หักเลย มีดหักไปเลย เอา ตกไปไหนแล้ว รัวเลยนะ ตาย อากาศร้อนตาย นอนแล้วหนึ่ง มันเยอะอยู่นะแต่ว่า
นี่คือหอยอะไร
หอยโจก <laughs> มั้ง เขาเรียกหอยอะไรไม่รู้อะ
อันนั้นมีตัวเด็ก
เออ เขาเรียกหอยอะไรไม่รู้หอย จอบอะไรเขาเรียกหอยจอบ ดู สุดแล้ว เทคนิคขึ้นอยู่กับ ความถนัด ถ้าต่อยแรงไป เราก็เละ เราก็จะไม่ได้หอย
อืม แป๊บเดียวขึ้นถึงนี่แล้วอะ
อะไร
น้ำอะ
ใช่น้ำขึ้นเร็วมาก อ้าวต่อยตัวไหน ที่ต่อยเราก็ตาลายนะ ตัวที่ต่อยไว้ไม่เจอ โอโนโนโนโอโอโนโนโอ